แหม เข็มขัด Triple A แต่ป้องกันใน Impact เยอะอีกอี โหนี่มันตั้งแต่ปีที่แล้วนะเนี่ยใช่ไหมอุ้ยแล้วมีไฟ
<chuckles>
อะไรเนี่ย
ก็เมื่อมีไฟ
transition อะไรของมึงเนี่ย
ไฟ
แล้วมึงไม่คิดจะแบบเร่งเสียงให้กูฟังหน่อยเหรอว่ามึงตัดวิดีโอแพ็กเกจให้กูดูแบบ
อืม
ยังไงเนี่ยฮะ
ผมบอกว่าถึงเร่งมึงก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ตาย โอ้
ภาษาสเปนล้วนเลย
โอ้
ถอดหน้ากาก
ก็แพ้เนาะเออ กูเกลียดการ transition มากเลยอ่ะ ใครเป็นคนตัดต่อ มิว
หมิว
อ๋อ แมตช์นี้แมตช์นี้ ได้ดูอยู่ได้ดูอยู่ โห โคตรเถื่อน เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรแข็งแรงมากค่ะ วันนี้อย่าเปียกนะทายาทเดี๋ยวคนเขาด่าพิสูจน์ให้เขารู้ไปเลยว่าใครกันแน่ที่เปียก
มันแรงยำวุ้นเส้น
มาแล้วผู้ท้าชิง
โอ้ กี่คนเนี่ย
หลาย
พาลูกมาด้วย อ๋อ นี่น่าจะครึ่งหนึ่งของแชมป์
เขา
แชมป์ Mixed Tag
เขาเขาต้องพาลูกกันมาทุกคนเลยเหรอมันเป็นธรรมเนียมอะไรปะ
เนี่ย อืม
อยากรู้อะ มาแล้ว
มาแล้ว ว้าว
เลิศเกิน
ชุดปล้ำ Taya วันนี้จะเป็นอย่างไร โอ้ มี ลูกน้องมาด้วย
ใครเลดี้ชานีอะนะ
<chuckles>
ใช่ที่ไปเก็บผมมาเรียบร้อยแล้ว แปลว่าเป็นเป็นเฟสใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ยผมเหลือง
เออ
ผมเหลือง
ย้อมมันย้อมเพิ่มมานะเนี่ย เหลืองเหลืองเลยอะ
เป็นคน Canadian ที่ดังในเม็กซิกา เม็กซิโก แคนาดามาเม็กซิโกนี่นั่งเครื่องบินแป๊บเดียวถึง
อืม อืม เอาเอาเอาตากล้องอี
ตากล้อง
มึงเนี่ย
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไอ้นี่มันแก๊งที่ออกมาปล้ำตอนแรกนี่
ใช่ไหม
มากันหมดเลยอะ
จำจำไอ้เสื้อชมพูได้อ่ะ
มากันหมดเลย
อืม
Taya โอ้โฮกว่าจะ
โอ้ตาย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 แล้วตายแล้ว
เอากำลังใจไป หนึ่ง ฟอด
เฮ้ยถุงเท้าเขาสีวันเนี้ย ดูดิ หยิบมาผิดหรือหยิบมาไม่ครบหรือยังไง
สีขาวดำ
หรือตั้งใจ
หลบได้ นี่
เออ
เข่า
เออ
จับ ตบอะไรอะ โอ๊ย เอามือ เอามือถูก่อน
เล็งก่อนเล็งก่อนเร็ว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  เออ
อืม
ไม่รู้ว่าแรงไหมอะไม่ได้ยินเสียงอะ
ตามมา หนีเหรอมึงมานี่
จะไปไหน อุ้ยแล้วหยุ่มแรงด้วยอะ อย่านะ
อย่ามายุ่ง
อย่าอย่ามายุ่งกับพี่ฉันนะ
เอาเหรอจ๊ะ เอาเหรอจ๊ะ
อยากจะเอาเหรอ เอาสิก็มาสิเอ้ย
อ้าว
โดน โอ้
อ้าว
ย โดนลุม
โอ้
ตายตายโอ้โหแล้วมึงดูไอ้
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้
ช่วยหน่อย
โห
โอ๊ย กล้องไอ้กล้อง
เอาเอาไอ้ตากล้องอะไรเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย เละแล้ว เละแล้วเละแล้วเละแล้ว
เก้าอี้มาแล้วเก้าอี้มาแล้ว
ลุมแล้ว ลุมแล้ว
ฮะ
หืมแล้วกล้อง
โอ้มันถ่ายตูดให้ดูทำไม
เอออีกตากล้อง
อืม
โอ้ยเอ้า ไปเบรดมาดิกูว่าแล้วตอนนั้นเห็นก้ม
ว้าว แตก
เห็นก้มทำอะไรอยู่
แตก
เบลดเบลดเอา
อือ
เออ
แอบไปกรีดมา
เห็นเลยว่าหยิบอะไรอยู่อะทายาฉันเห็น ตามนั้น
มา ทำอะไร ทำอะไร
มึงคน
Camel Clutch ไม่เอา
คนเราโดนแค่ถังขยะแค่นี้ฟาดอะเลือดจะออกได้ไงอ้า
งัดโอ้ นั่นน่ะ โอ้โฮชัดเจนนี่
ย ไอ้
โคตรชัดว่ากรีดมา
แล้วมึงจะไป เออมึงจะไปทำอย่างนั้นทำไม
เช็ดเลือด เอาเสื้อเปื้อน
มันมันเข้าตามันเข้าตา
Taya นี่ปล้ำแมตช์ละเลงเลือดบ่อยว่ะ
ไม่เหมือนกลับมาปล้ำที่นี่ทีไรอะต้องได้เลือดตลอดเลยเว้ยกระหมิวรอบที่แล้วเลือดก็ออกนะ
<chuckles> อือ อืม
เออ เหมือนกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดขายนางมาแล้วอะโอ้ ยังไง เออ โอ้ยเลือดเลือดเลือดโอ้ยโอ้ยใครไม่ไหวนี่ดูไม่ได้นะเนี่ย
ดีนะเบียดไปก่อน
จังหวะยีแผลนี่คือแบบไหลเป็นโจ๊ก ไอ้เหี้ย
ปุ๊ดๆ
เอ
ๆ เลย
อ
อา ขัดไว้
โอ้โห สภาพ ไม่จืดเลย โอ้ยเลือดโอ้ย
โอ้โฮ คน
โอ้ย
คนอย่างงี้นี่อย่าไปคบนะเนี่ย หน้าเลือด
หน้าเลือด โอ้ยมันมัน
เออ อย่าไปคบนะ
กูว่านะแผลมันในนี่ตอนมันไปยีแหละ
อือ เออ
มันเลยแบบโอ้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 โห
โอ้โฮโอ้โฮ
แม่งแย่กว่าเดิมอีก โอ้ตายตายตายไหวไหมทายากูว่าน่าจะโอ้โห
โอ้โฮเลือด
แกมันเยอะกว่าแมตช์นั้นที่แกนางเคยปล้ำอีกนะนั่นน่ะ
มันจะไม่ไม่ไหลนานขนาดนี้
มันนิดเดียวแผลมันนิดเดียวฉันว่ามันไปยีมันเลยเปิดแหละมันเลยแบบ
อืม
ตอนนี้มันไหลไม่หยุดแล้ว
อา ๆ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  อ้าวๆ
โอ้โอ้โอ้ยังไงยังไงยังไงเอออุ้ยสวยใช้ได้
ๆ ๆ ยังไง Spear
กูว่าไม่ใช่หรอกแม่งเลือดมันเข้าตามันแสบมองไม่เห็น
แสบตา
เออมันแสบตาเนี่ยอู้
แล้วนั่นเขามาทำเป็นหัวหลักหัวตอไง ไม่เห็นมาช่วยเลย
เอออะไรดิชานี้ไม่ช่วยวะมึงมาทำไมเนี่ย เอ
เออช่วยเสียบ้าง
อช่วยหน่อยที่ เธอถ้าจะเอาลง
อืม
YouTube จริงเนี่ยขาวดำนะ
<chuckles>
ทุกอย่างจะเป็นขาวดำนะโอ้โห
อืม โอ้ Oh my god
แม่เจ้า
แล้วดูผม ย้อมสีใหม่ทันที
อะอยู่ดีๆผมส้มเลย แกขนาดฉันแบบดูแมทไอ้นี่มาเยอะฉันเห็นนางเลือดออกอะไรฉันฉันไม่ไหวว่ะใจหวิวว่ะ
อืม
น่ากลัวว่ะ กรรมการก็เปื้อน <laughs> ทุกคนเปื้อน
เปื้อนหมด
เปื้อนหมดอีดอก
มา Butterfly Suplex เหรอ ไม่เอา
นี่
Dasabosobelo
ไว้ท่าเมียเหรอ เฮ้ยท่าเมีย ยืมท่าเมียใช้อ่ะ
โอ้โฮ หน้าเลือด
ไอ้เหี้ย
คบ คบไม่ได้นะเนี่ยคนแบบนี้ หน้าเลือด
แคปลงเพจละ แม
คนอย่างงี้คบไม่ได้
่
<chuckles>
น่ากลัว โห
เออ
แม่เจ้า โหย โหย เอาโรทัวฮาร่าไม่ได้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 โดนรวบ
วาระไม่ได้ไม่ได้ ๆ อ้อ ๆ พลิก
หนึ่งสองยัง โอ้โหไอ้ดูพื้นเวที
<chuckles>
พื้นเวทีแบบ
โอ้โฮ ดูหยด ไอ้ หยด
โว้ยมันยังไม่หยุดไหลไง
เมื่อกี้มันหยดแบบหยดเลยอะ
โอ้ย ยังไหลอยู่เออสักทีเหอะจบเหอะสงสารจบเลย
เออจบเหอะ จบเหอะ จะได้ไปอาอาบน้ำล้างหน้าเสีย
พอแล้วพอแล้ว
หนึ่ง
โอ้ย
สอง ยัง
ยังอีกโอ้โห
ไอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้โหแพ้อ้าย
โอ้โฮ
ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยจบเถอะ ดูมันหยดโอ้ยโอ้ย
อืม แมตช์โหดกว่านี้ก็ดูกันมาแล้ว
แก
แต่ทำไมอันนี้คือแบบ
มันเลือดมันไม่หยุดไหลเว้ยมันแบบ
เออ
กูเป็นกูเห็นแล้วกูกูเป็นห่วงเอาพอจบเถอะ
ลุงพอแล้วลุง ไม่ต้องนับแล้วลุง
จบดิ
ฮะ
แก
อ้าว ทางนี้ ตี
อะไรอ่ะอย่าเอาหน้านางลงอีกนะฉันสงสาร
ทำไรวะ
อ้ายพอแล้ว
อือ Piledriver ไอ้สัส จบแล้ว หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามเออ
เรียบร้อย
สักที
จบเพอ จบเพอ
เออ ถือแชมป์มานานเสียสักที
ก็ก็ต้องเสียกลับไปให้คนที่นั่นแหละดีแล้ว
อืมดีแล้ว
นางคง นางคงไม่ว่างกลับมาป้องกันให้บ่อยๆหรอกอยู่ เอ อี ดับเบิลยูแล้วอะ
ๆ เออ ไอ้ จะมาทีหนึ่งคุ้มเลยอะ <chuckles>
ไม่เป็นไรนะ อ๋อก็แบบสุดท้ายก็เอาให้มันในนี่หน่อยอะ
อือ
โอ้ยดูแล้วใจคอไม่ดีอะ ไม่ได้ลุ้นนะ กูกลัว
เสียว
กูเสียวอะกูกลัวแบบโอ้สยองอะโอ้ย
<chuckles>
เออไปเถอะ
เออ ไป ๆ พาไป ไปล้างหน้าเสีย
ไปไปห้ามเลือดก่อน
ไปห้ามเลย
เลือด เลือดเต็มเวทีเลย
อืม
นึกว่าหนังสยองขวัญ
เฮ้ย
อ๋อ
โอเค หลังจากนี้เราคงไม่ได้กลับมาดูค่ายนี้อีกนานอะเนาะ Taya ก็ไม่อยู่แล้ว
ก็ ดูแค่ไวกิงโก้จบ